สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องผู้มีใจฮักใน ศิลปะภาคพื้นอีสานนะครับผม มื้อนี้ก็มาอยู่กับหมอแคนดิดคือเก่านะครับผมในช่องหมอแคนดิด Channel นะครับผม สำหรับพี่น้องที่เขามา รับชมรับฟังนะครับก็ให้พี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้นำด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผม อ่า มื้อนี้นะครับผมสิมาเว้าถึงเกี่ยวกับ แคนถูกแล้วก็แคนราคาแพงนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับผม สำหรับมือใหม่ควรสิ เริ่มจากแคนแบบใดก่อนนะครับผม อ่า เริ่มจากแคนถูกนะครับผม นี่ก็เป็นราคาถูกนะครับแคนราคาถูก อันนี้ก็ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อยบาทอ่าหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับผม มาลองฟังเสียงครับว่าสิเป็นจังไดครับผม อ่า แค่ราคาถูกก็สิประมาณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็อาจสิบ่ได้ดังดีจนเกินไปนะครับอาจสิพอฝึกได้นะครับผม นี่ก็เป็นแค่โรงเรียนผมเองนะครับผม ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็เป็นธรรมชาติของแคนราคาถูกนะครับผมอาจสิมีเพี้ยนแหน่ หนึ่งล่ะครับ แคนราคาถูกนะครับ อ่าก็ตามราคานะครับผมอาจสิเป่ายากแน่นะครับผม อ่าแต่ว่าก็เป็นเป็นบางสร้างหรือว่าบางร้านนะครับบางบางสร้างนี่อ่าบาง บางบางเทื่อคนที่ขายนี่ อย่างเช่นร้านต่างๆนะครับร้านเอ่อพวกเครื่องดนตรีต่างๆ เขาอาจสิไปรับน้ำสร้างมาเอามาไว้ร้านเจ้าของเนี่ยอาจสิเอาไว้โดน นี่แหละครับการแค้นที่คันเอาไว้โดนเนี่ย เอ่อคันบ่ได้ผ่านการเป่า สม่ำเสมอทุกมื้อทุกมื้อเนี่ยมันสิเฮ็ดให้ลิ้นนะครับลิ้นเนี่ย เป่ายากแล้วก็พวกบางเทื่อก็อาจสิเป็นน่องน่องไปเลยนะครับผมอย่างแบบนี้นะครับผม อ่าเป่าเขาดูดออก มีเสียงวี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 ออกมาทั้งที่เราบ่ได้กดนะครับก็คือลิ้นลิ้นมันน่อง อ่านี่แหละครับข้อข้อเสียนะครับของแคน คันคันทางที่ดีก็คือ กันคันเฮาสิซื้อนี่หรือว่าคนที่หัดใหม่เนี่ยครับผมควรสิซื้อแคนราคาถูกๆนี่ควรสิไปหัดอ่าไปเบิ่งไปเบิ่งจากร้านเลยหรือบ่ซั้นก็ซื้อตามเว็บหรือว่าตาม หรือว่าแคนมือสองที่เฮาควรสิ มีรีวิว นะครับมันจั่งสิได้ คุ้มค่ากับเงินที่เราซื้อไปนะครับผม นะครับอาจสิมีนี่แหละข้อเสียมันอาจสิน้องนะครับผมแต่บ่แม่นว่าเป็นทุกช่างทุกร้านนะครับผมบางช่างก็ดีนะครับผมคันสั่งใหม่ๆคันสั่งใหม่ๆเนี่ยก็ดีดีนะครับผมผมบอกเลยว่าดีก็มีนะครับผมปานแคนระดับแพงๆมืออาชีพก็มีนะครับผมอันนี้อาจสิเป็นนำ อ่าซื้อมาจากร้านที่เขาเจ้าเอาไว้โดนๆนะครับผมแล้วบ่มีคนไปซื้อง่ายสิประมาณนี้นะครับผม เอ่อพอไปซื้อมามันก็สิเป็นสินะครับลิ้นน่อง นะครับผม ก็สิมีเพี้ยนแหน่ มีลิ้นน่องนะครับผมกูก็อาจสิบ่ซ้ำกันนะครับเลือกไม้ก็อาจสิบ่สม่ำเสมอกันคักปานใดนะครับ เต้าก็อาจสิประมาณนี้ครับกับกระซ้ำราคาแคนเกรดฝึกหัดนะครับผม อันนี้ ซ้ำราคาเกรดฝึกหัดนะครับผมประมาณนี้นะครับอันเบ้าอยู่นี่เนี่ยบ่ได้ดูถูกช่างแคนหรือว่า ดูถูกแคนนะครับผมเอ่อก็คือที่ผมมีทุกมื้อนี่ผมที่ผมเป่าได้ทุกมื้อนี่ก็ญ้อนว่าแคนแคนตลาดแคนแบบนี้นะครับแคนห้อยขายหมู่นี้แหละครับผม ก็ผมก็หัดเริ่มแรกมาจากพวกนี้แหละครับผมก็หัดมาเรื่อยๆจนมีคันเฮามีเนี่ยมีเงินมีหยังก็ค่อยๆสะสมสะสมไปเรื่อยค่อยเก็บซื้อดีๆไปนะครับผม ก็สิมีมื้อนี้ก็ญ้อนแคนพวกนี้แหละครับผม เราอย่าไปดูถูกเครื่องดนตรีถือว่าเป็นครูบาอาจารย์นะครับตัวสิมาฮอดมื้อนี้นะครับผม อ่าอันนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทอ่าอันนี้แคนสูงครับที่นี่มาเบิ่งแคนราคาสูงๆบ้างนะครับ อ่านี่ก็เป็นแคนราคา ห้าพัน ห้าร้อย บาทนะครับผม อันนี้ห้าพันห้าร้อย บาท กูก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ก็เลือกไม้อ่าถือว่าดีนะครับมืออาชีพเกรดมืออาชีพนะครับเลือกไม้สมส่วนตรงนะครับ สูตรเต้าแคนก็ดีนะครับสวยนะครับ อันนี้แคนจากทางชัยภูมินะครับผม แล้วก็มาฟังเสียงเบิ่งครับบัดนี้ สิประมาณนี้นะครับเสียงเต็มดีนะครับบ่มีผิดบ่มีเพี้ยนนะครับผม อ่าที่นี่เอามาลองฟังเบิ่งว่ามันสิลิ้นน่องบ่ครับผม ค่อยเป่านะครับเป่าดูช้าๆ อ่า ปรากฏว่าบ่มีเสียงนะครับบ่มีเสียงวีวีหน่อยๆนะครับผม ถือว่าใช้ได้สมกับเกรดราคาสูงนะครับมืออาชีพนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับหนึ่งละ เสียงมันสิตรงแล้วก็การเลือกไม้เขาสิเฮ็ดอย่างพิถีพิถันนะครับผมดี ก็ ระยะเวลาถ่าก็ถ่าโดนเติบกับคันแคนแพงๆระดับคันช่างที่มีมืออาชีพอิหยังประมาณนี้ก็ถ่าโดนจักหน่อยอันนี้ประมาณ อันนี้ผมก็สั่งมานี่ หกเดือนครับพี่น้องครับครึ่งปีครับกว่าสิได้ครับ อันนี้ครึ่งปีกว่าสิได้นะครับแคนทางชัยภูมินะครับผม อันนี้แหละครับข้อข้อแตกต่างของแคนถูกแล้วก็แคนแพงนะครับ หนึ่ง ลิ้นมันน่องบ่เป่าง่ายบ่นะครับอย่างแคนราคาแพงนี่ มันเป่าง่ายข้อดีมันก็คือ เวลาเราเป่าใส่หมอลำหรือว่าเป่าเอ่อ ใส่โปงลางจั่งซี้วงโปงลางจั่งซี้มันก็สิบ่เมื่อยง่ายนะครับผมเป่าไปเป่าไปโดนๆมันก็สิบ่หอบบ่เมื่อยง่ายคันแคนที่กินลมนี่มันก็สิเมื่อยง่ายเป่าบ่ทันจบเพลงแล้วก็เมื่อยล่ะก็เซาเป่าล่ะนี่นะครับข้อดีข้อดีของแคน อ่าราคาแพงครับบ่แม่นว่าแต่แคนราคาแพงนะครับแคนราคาถูกก็มีครับผมคันเขาเจ้าเฮ็ดดีนะครับคันคันเราเลือกดีๆซื้อใหม่ๆจากช่างนี่แฮ่งดีครับผมคัน คันที่ ห้อยขายหรือว่าซันขายจั่งซี้ตามร้านทั่วไปจั่งซี้อ่าผมก็ เอ่อทางที่ดีก็คือให้สั่งสั่งนำช่างที่เขาเฮ็ดอ่าเลยดีกว่าเฮ็ดใหม่ๆดีกว่านะครับคันคันพวกห้อยไว้จั่งซี้ มันก็อาจสิมีฝุ่นมีหยังแหน่นะครับผม อ่าขอแนะนำนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็คือ คันมัน คันมันเป่าง่ายมันก็ บ่เมื่อยนะครับยามเราเป่าแคนต่างๆอย่างคันเป่าใส่หมอลำนี่แฮ่งทั่งเอาทั่งเอานะครับคันแคนมันเป่าง่าย คันแคนเป่าง่ายนี่แฮ่งมันเป่านะครับอย่างผมนี่คัน ได้แคนมา เป่าง่ายๆนี่เราก็ มันขยันเป่าแหมครับผม เป่าซุเช้าซุแลงก็เก่งเราก็มีอ่าความพัฒนาอยู่เรื่อยๆคันเราได้เป่าอยู่เรื่อยๆมีพัฒนาการอยู่เรื่อยๆนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้นะครับข้อแตกต่าง ของแคนถูกแล้วก็แคนราคาแพงนะครับ อ่าสิมีประมาณนี้อ่าสำหรับ อี พี หน้าสิเป็นเกี่ยวกับอิหยังนะก็ให้พี่น้องเอ่อฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับอ่าสำหรับมื้อนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ